เอาละครับผมวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ในกิจกรรมแบบจำกัดเวลานะครับ มาดู 4/6 กันนะครับผมอันนี้บันทึกไว้เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ว่าได้ตัวอะไรครับเป็นฟุคามารุธรรมดานะครับผมโอ้โห ก็เก็บ candy ไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดู quest นะครับ สุดท้ายเลยนะครับว่าได้ตัวอะไรนะครับ 5/6 แล้วก็ 6/6 นะครับก็ มีตัวน่าสนใจแล้วก็ตัวพิเศษเลยนะแหมวันนี้ผมรวมคลิปวิดีโอมาให้ดูครับนี่ครับ มีคำท้าทายที่จำกัดเวลาวันเดียวเองนะครับผมก็ทำทันอยู่นะแต่มันก็ไม่ได้อะไรนะครับนี่ครับ อีเวนต์ 5/6 นะครับผมส่งของขวัญอะไรสบายมากครับส่งสติกเกอร์ครับแล้วก็ battle ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ transfer นะครับถ่ายลบนะครับโปเกมอนไปนั่นเองนะครับผม power up โปเกมอน10 ครั้งไปดูกันครับ นี่ละครับผมแล้วก็โผล่มาวันสุดท้ายครับทำทุก quest นะครับใน wave ที่ 5/6 นะครับหมดเรียบร้อยแล้วนะครับรับของไปนะครับ มีทั้งบัตรเปลี่ยนท่าด้วยนะครับผมแล้วก็มี โอ้โหมี Rocket Radar นะครับให้หารองหัวหน้าทั้ง3คนด้วยนะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันครับไปเป็นคาบิคอนครับ 1,359 เองนะครับแหมตอนแรกก็นึกว่าเกลือซะแล้วครับนึกว่าจะมีแค่นี้นะครับแต่ว่ามีต่อครับ ไปดู quest 6/6 อันสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ได้รับมาเนี่ยนะครับ เป็นตัวพิเศษจริงๆนะครับผมที่ไม่ได้หา ได้ง่ายๆนะผมว่านะคงไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับผม ก็ ไปดูกันครับน่าจะจับหมีได้ในบอลนี้แล้วล่ะครับผม มาครับคาบิคอนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับนึกว่าเกลือแล้วครับนึกว่าหมดแค่นี้นะเพราะว่ามันเป็น 5/6 แล้วไงครับกลับเข้าไปดูอีกทีปรากฏว่า มี XP ให้ครับนี่ครับ 6/6 หมดเลยครับกดรัวๆเลยครับโป้งป้างโป้งป้างไปเลยครับผม ก็ยาวๆไปเลยนะครับแล้วยังมีโปเกมอนนะครับให้จับอีกหนึ่งตัวครับนี่ครับ ซึ่งเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โปเกมอนที่ปรากฏตัวนั่นก็คือเจ้าโรตอมครับแม่ เป็นฟอร์มอีกหนึ่งฟอร์มนะครับฟอร์มอะไรเนี่ยเครื่องซักผ้าหรืออะไรเนี่ยนะครับผม โอ้โหผมก็นึกว่าเขาจะ มีมาให้จับแบบกิจกรรมพิเศษ อย่างอื่นนะที่ไหนได้นะครับมันอยู่ในกิจกรรมแบบจำกัดเวลานี่นะครับผม โอ้โหได้โรตอมเครื่องซักผ้ามาครับไม่รู้คนอื่นได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับผม ก็สำหรับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่น่าจะทันแล้วครับผม <laughs> ไม่น่าจะทันแล้วครับผม ก็เลยบันทึกคลิปวิดีโอย้อนหลังให้เพื่อนๆรับชมนะครับแหม่2ดาวกว่าด้วยนะครับผมยังไม่ถึง3ดาวดีนะครับผม ก็แน่นอนครับกิจกรรมนะครับอีเวนต์นะครับ6ปีนะครับก็ได้เจ้าโรตอมนะครับเครื่องซักผ้าไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนเลยนะครับกับเจ้าโรตอมตัวนี้เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาเจอกันครับในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ